พี่น้องเบิ่งแหน่ พี่น้องเบิ่งตัวเม่นน้อยดูละจ้า พี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ คือเป็นตาฮักแท้พี่น้อง ไปใกล้เพิ่นบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิแล่นเข้าฮู พี่น้องตัวเม่นแหม เฮาก็เห็นตัวจริงๆ นี่ล่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็เคยเห็นนี่ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่เพิ่นซอกหากินพี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้องเคยเห็นบ่ เพิ่นบ่ย้าน เพิ่นบ่สนใจเฮาเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เพิ่นดูดหาแนวกินเซย พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นน่าฮักแท้จ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ขนแหลมๆ เพิ่นเด้จ้า อยู่ทางเทิงนั่น น่ะ ฮะ พุ้นน่ะ เห็นบ่คะพี่น้องขา น่ะ เพิ่นไปถ่ายเอาใกล้ๆ กันจ้า ตัวลิ้น ตัวลิ้น ตัวเม่น ตัวเม่น อันนั้นพี่น้อง เอาเพิ่นสิไปไสบัดนี้ ไสล่ะหม่องเข้า มีหม่องเข้าอยู่บ่ ฮะ มีหม่องเข้าอยู่ติ เฮลี่นะ เอ้า ไปแล้ว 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 หน้าแหลมๆ น้อยๆ นี่ติ พุ้นน่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องขา พุ้นน่ะ เพิ่นยืนงงซะแล้วน่ะ เอาปากแหลมคือศพนกแท้ว่า ฮะ ยืนงงแม่นบ่บัดนี้ ฮะ เจ้าเป็นหยังคือมากวนข่อยยามทำมาหากินว่าติ โอ้ ออกหากินยามแลงซี้ติล่ะ ฮะ บ่ย้านบ่ ฮะ บ่ย้านติลูก พี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นดูล่ะ เบิ่งตาเบิ่งหน้าเพิ่นดูพี่น้องจ๋า เพิ่นยืนนิ่งซั่นละล่ะ ยืนนิ่งเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เอ้ย ยืนนิ่งเอ้ย หน้าแหลมเอ้ย หน้าแหลมเอ้ย พู้นน่ะ ยืนนิ่งแกคอเลยว่ะ เอ้ย เอาบ่เคยเห็นมาพี่น้องเบิ่งเนาะ